สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน เรียกว่าอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าเลยแล้วกันนะคะ ตอนนี้ที่แม่ทำคลิปอยู่เนี่ยประมาณ หกโมงนะคะ หกโมง น่าจะตีห้ากว่าๆเกือบหกโมงนะคะ เป็นปกติที่แม่ตื่น แต่พอดีว่าวันนี้แม่ไม่ได้ตื่น คือถ้าพูดง่ายๆคือแม่ไม่ได้หลับนะคะ ไม่ได้หลับเลยนะคะ คือมีตรงนั้นมีตรงนี้แล้วก็ห่วงด้วยห่วงเจ้าถุงทองด้วยนะคะ ว่าจะฉี่ออกไหมก็นั่งเฝ้าเขานะคะ ก็ยังฉี่กระปิดกระปอยอยู่ นะคะ ยังเดินเข้าๆออกๆอยู่นะคะ ก็แม่ก็ป้อนยาตอนเช้านะคะ มื้อเช้า แล้วก็ที่นอนไม่หลับก็คือเป็นห่วงเจ้าสองตัวนี้นะคะ หายใจลด อ่า เขาเรียกว่าลดหน้าอกแม่เนาะ เพราะว่านอนด้วยกัน แล้วก็หายใจคึดๆคัดๆรู้สึกไม่ดีก็เลย ตื่นมาต้องพ่นยาให้แต่เช้านะคะ แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศเด็กๆนะคะ ตอนเช้าด้วยกันนะคะ อรุณ อรุณสวัสดิ์นะคะ ตอนเช้า พี่อังเปาก็นอนอยู่นะคะ นอนอยู่ตรงนู้นนะคะ เพราะว่าน้องไปกวนนะคะ นอนอยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะทุกคน ฝ่ามือนะคะ ฝ่ามือที่มีสีชมพู แล้วก็ถุงทองก็ยังอยู่บริเวณ เขาเรียกว่ากระบะทรายทั้งหลายแหล่ของแม่นะคะ ที่ที่ที่เตรียมไว้ให้เห็นไหมคะ กระบะทรายสี่กระบะ นะคะ ที่อยู่ในห้องนอน ห้องห้องนี้แหละค่ะ ที่เรียกว่าห้องนอน เพราะว่าแม่นอนตรงนี้นะคะ แม่ก็ต้องคอยดูเขาว่าเข้าไปฉี่กี่ครั้งแล้วฉี่ออกไหม ถามว่าฉี่ออกไหม ฉี่ออกนะคะ แต่ออกนี่คือกระปิดกระปอยมีน้ำออกมานะคะ คือคุณแม่ต้องคอยสังเกตอะค่ะว่าว่าน้ำออกไหม แล้วก็ เอ่อเอากระดาษทิชชู่ไปลองดูว่ามีเลือดออกไหมด้วย เพราะว่าอยากจะรู้อะค่ะ ว่าว่ามีเลือดออกหรือเปล่านะคะ พอเขาฉี่จีแม่ก็วิ่งเอากระดาษทิชชู่เนี่ย ไปลองไว้เพื่อที่จะดูสีของฉี่ มันก็เลยกังวล พูดกันตรงๆตั้งแต่เมื่อคืนตีสองตอนให้ข้าวแมวจรจนถึงเช้านี้ก็ งีบไปได้สิบห้านาทีมั้งคะ แล้วก็กังวล กังวลเรื่องถุงทองจะตื่น จะตื่นมาฉี่แล้วจะเลือดไหลไหมอะไรก็กังวลไปหมดเลย นะคะ คือถ้าลูกไม่สบายทีแม่ก็จะแบบอย่างนี้นะคะ สองคนนี้ด้วยเนี่ย บางที เอฟ ซี เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าเด็กๆเนี่ยโดนจับมาแบบไหนเป็นยังไงนะคะ ก็จะมีข้อสงสัยแล้วก็ถามแม่ว่าทำไมเด็กๆป่วยบ่อยจังเลยบ้านนี้นะคะ แม่แม่ต้องอธิบายให้ฟังนะคะว่า แม่เนี่ย เด็กๆบ้านเนี้ยที่ป่วยบ่อย แม่ต้องต้องอธิบายให้ฟังตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ เด็กทุกตัวที่แม่จับมานะคะ ในรุ่นหลังๆนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ เขาเรียกว่ายังไงดีล่ะ เป็นรุ่นที่บาดเจ็บ เป็นรุ่นที่มีโรคอยู่แล้ว แล้วแม่เอามารักษานะคะ แต่ถ้าถามว่าเด็กที่อยู่บ้านแม่อยู่แล้วนะคะ อย่างเช่น สุภลักษณ์เป๋าตังเป๋าตุงอูจีอูทัง แม่ต้องบอกเลยนะคะ มุทิตาเป๋าเต็ม อย่างนี้นะคะ รับเงิน เด็กพวกนี้นะคะ แข็งแรงดีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แต่เด็กที่แม่รับมาใหม่หรือว่าเก็บมารักษา เก็บมาดูแลเนี่ย ทุกคนมีโรคติดตัวมาทั้งนั้นเลยนะคะ คู่แฝดนี้ก็เหมือนกันนะคะ หนึ่งโรคหัวใจโตอย่างที่เราทราบดีนะคะ สองหวัดเรื้อรังนะคะ จนเป็นภูมิแพ้นะคะ ในระบบหายใจเนี่ยขัดข้องนะคะ แม่ก็ต้องดูแลกันไปนะคะ แล้วก็เจ้าถุงทองเองก็อย่างที่เราทราบกันดีอยู่ว่าเอ่อหางกุดนะคะ หางเนี่ยเป็นหางปกติเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เชื้อรานะคะ แผลเนี่ยกินจนหางกุดเข้าไปกุดเข้าไปแม่ก็จับมานะคะ เพื่อไปตัดหางแล้วก็รักษารักษาเองทั้งเชื้อรารักษาทั้งอะไรต่ออะไรอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ตัวถุงทองเนี่ย ล่าสุดก็มากระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ รอยโรคโรคเชื้อราโรคเรื้อนยังอยู่เลยเห็นไหมคะ รอยโรคยังมีขนเพิ่งขึ้นบ้าง แล้วก็ขนร่วงบ้างโดยลักษณะภูมิแพ้ของเขานะคะ เดี๋ยวถ้าหายจากตรงนี้แล้วนะคะ หายจากเอ่อ กระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วแม่ก็จะทำการทำหมันให้กับเขานะคะ เผื่อว่าอะไรจะดีขึ้นนะคะ แต่ตัวที่ทำหมันต่อไปก็คือคนนี้ละค่ะ เนี่ยค่ะ คนขาวๆหล่อๆคนนี้ละค่ะ จะต้องโดนทำหมันก่อนคนแรกเลยเพราะโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ เด็กผู้ชายที่บ้านทำหมันกันหมดนะคะ เนี่ยค่ะ ไข่ดำๆเนี่ย ไข่ดำๆให้แม่ดูที่ เอฟ ซี ดูนี่แหละค่ะ คนนี้นะคะจะต้องทำหมันตัวต่อไปนะคะ แล้วก็จะเป็นรุ่นของแก้วแหวนเงินทองนะคะ แต่จะเป็นเจ้าแก้วนะคะ ที่เป็นผู้ชายแต่ว่ายังไม่โตเต็มที่นะคะ ถุงเพชรโตแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคงจะพาถุงเพชรไปทำหมันนะคะ นี่นั่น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 เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เจ้าแก้วอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่เจ้าแก้วคงจะไปทำหลังถุงเพชรนะคะ เพราะว่าเจ้าแก้วยังเล็กอยู่ ตัวดำเมี่ยมๆเนี่ยแหละค่ะ เจ้าแก้ว ถุงเพชรอย่าซนสิลูกหนูวิ่งซนอยู่ตรงนู้นนะคะ ถุงเพชร สายฟ้าพายุหายใจไม่ดีเลยค่ะ แม่ก็เลยจับมาพ่นยา เลยให้ทุกคนเห็นเช้านี้ อรุณสวัสดิ์นะคะ แม่คงไม่ได้อรุณสวัสดิ์ด้วยเพราะแม่ยังไม่ได้หลับเลย น่าจะได้หลับอีกทีประมาณน่าจะแปดเก้าโมงนะคะ แล้วก็หลับ ใครออเดอร์ขนมไว้ทิ้งข้อความไว้นะคะ เดี๋ยวแม่จะกลับมาดู แต่ขอให้งีบสักสักนิดนึงนะคะ จะได้มีสติสตังในการเลี้ยงลูกต่อไป แต่ที่ตื่นมาปฏิบัติภารกิจตอนเช้าคือยังไม่ยอมหลับก็คือว่าเดี๋ยวต้องให้ยาลูกแล้วก็พ่นยาเจ้าสองตัวนี้นะคะ แล้วก็จะขอหลับนิดนึง แล้วก็นู่นเลยค่ะ ในในกระบะสีชมพูที่เห็นกันอยู่ตรงนู้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ถ่ายแล้วก็ล้วงก้นนิดนึงนะคะ แม่จะได้ไม่ต้องตื่นมาแล้วมีอะไรเลอะเทอะบ้าน จะช่วยน้องค่ะ พยายามช่วยน้อง เดี๋ยวก็ต้องมีการล้วงก้นกันก่อนแล้วแม่ถึงจะหลับอีกรอบหนึ่งนะคะ แม่ก็เลยให้เห็นถึงความวุ่นวายตอนเช้านี้นะคะ ให้ทุกคนได้เห็น เดี๋ยวเรามาสังเกตกันว่าเขาจะเข้าห้องน้ำไหมนะคะ ถุงทอง มาสังเกตกันนะคะว่าจะเข้าห้องน้ำไหม อ๋อยังค่ะ ยังเล่นกับลูกอยู่ เขายังคึกคักนะคะ เขายังมีความสนุกสนาน มีความคึกคักอยู่ ยังไม่เจ็บปวด เข้าแล้วเห็นไหมคะ เขาจะวนเวียนอยู่ที่ห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะ แม่เป็นคนที่สังเกตลูกนะว่าลูกจะเป็นอะไรอะไรยังไง เข้าแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เดินไปดูนะคะ เขารู้ค่ะว่าแม่เป็นห่วงเขา เขาฉี่ ฉี่ซะลูก แม่ดูหนูลูก ฉี่ซะคนดี คนดีต้องไม่เป็นอะไร เขาฉี่ในกระบะไม้สนนะคะ ถ้าฉี่ออกเนี่ยไม้สนจะพองออกมา แต่ถ้าฉี่นิดเดียวเนี่ยก็จะไม่พอง มาดูพร้อมๆกัน แม่สงสารเขามากเลยค่ะ เดี๋ยวรอดูก่อน รอดูอาการถ้าไม่ดียังไงค่อยไปโรงพยาบาลใหญ่ๆ วนเวียนอยู่อย่างเงี้ย แล้วแม่ก็กังวล แม่ก็เป็น เป็นโรคประสาทไปด้วยไง กังวลลูก มีการหดเกร็ง ถามว่าออกไหม เนี่ยแม่ไม่เห็นว่าออกเลย ออกค่ะ ออก เนี่ยค่ะ ออกนิดหน่อย เนี่ย ออกนิดหน่อย พอแม่จะเก็บหมดเลยเนี่ย ตรงนี้มันจะไม่มีเลย แม่จะเก็บ แม่จะรู้ เนี่ย แห้งๆอย่างเงี้ย แม่เก็บหมดค่ะ ออกนิดหน่อยค่ะ เอฟ ซี ถุงทองมาทำอะไรลูก ให้กำลังใจแม่ อืม แก้วกินข้าว อืม ครับ ครับ อยู่ตรงนั้นก่อนนะครับ รักลูกนะครับ ครับ ครับ เดี๋ยวจบที่ตรงนี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยว เอฟ ซี จะรำคาญแม่เอาเนาะ อรุณสวัสดิ์ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ